หากคุณรู้สึกว่าคุณผอมเกินไป แค่ทาระหว่างวัน หากคุณต้องการดูผอมลง แค่ใส่นอนตอนกลางคืน เห็นชัด เหล่านี้เป็นกางเกงควบคุมหน้าท้องที่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง สวมใส่มัน 8 ชั่วโมงต่อวัน ใส่ต่อเนื่องเป็นเดือน แล้วคุณจะกลับมาขอบคุณฉันแน่นอน เห็นชาวเน็ตบอกว่าหลังจากได้รับของแล้ว ฉันแค่เสียใจที่ไม่ได้สั่งซื้อเพิ่มเติม เมื่อไหร่เราจะกลับมาอีกครั้ง นี่เป็นสิ่งที่ต้องซื้อ ฉันบอกคุณ อันนี้เป็นที่ชื่นชอบส่วนตัวของฉัน แนะนำให้ทุกคนด้วย คุ้มค่ามาก ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากจริงๆ อย่าแม้แต่จะคิดและซื้อมันทันที
คุณไม่ใส่ชุดชั้นในหรือ
ใครบอกว่าฉันไม่ได้ใส่อะไรเลย
ทำไมตอนใส่ถึงไม่เห็นรอย
ฉันวางคำพูดไว้ คุณจะต้องสวมใส่มันเพียงครั้งเดียว คุณใส่มันทุกครั้ง คุณจะต้องสวมใส่มันเพียงครั้งเดียว คุณจะออกไปข้างนอกในวันรุ่งขึ้น คุณจะยังคงต้องการที่จะสวมใส่มัน มา คุณหันกลับมา ให้ฉันดู ก้นของคุณหย่อนยานและกระจายตัวมาก ปกติคุณใส่ชุดชั้นในแบบไหน
แค่ชุดชั้นในธรรมดาธรรมดา
ถ้าอย่างนั้นชุดชั้นในของคุณก็ขยายออกไปด้านนอกไม่ได้เหรอ สิ่งที่สวมใส่บั้นท้ายหย่อนคล้อย มันดูไม่ดีเหมือนกัน หลังจากคลอดบุตรแล้ว เราต้องให้ความสำคัญกับตำแหน่งนี้ให้มากขึ้น และสถานที่แห่งนี้ เพราะคุณมีเนื้อมากเกินไป กางเกงชั้นในธรรมดาก็รองรับไม่ได้ ก้นจะห้อยลงมา ล้มลง เมื่อซื้อชุดชั้นในต้องแน่ใจว่าได้เลือกชุดชั้นในที่รองรับได้ดี บรรจุภัณฑ์ที่แข็งแกร่ง ขนาดนี้เป็นของคุณแน่นอน คุณไปลองสิ
ชุดชั้นในควบคุมหน้าท้องดีเท่ากับที่คุณพูดทางออนไลน์จริงหรือ คุณคิดว่าพุงของฉันยังมีประโยชน์หรือไม่
ทำไมท้องของคุณถึงใหญ่มาก คุณก็ไม่รู้เหมือนกัน มาหาฉันก่อน แต่คุณไม่ต้องกังวลเช่นกัน คุณสามารถลองสวมชุดชั้นในควบคุมหน้าท้องนี้ได้
ดี แล้วฉันจะพยายาม
ปกติแล้วหน้าท้องจะดูอ้วน อยากใส่มัน เกิดมามีพุงใหญ่ สวมใส่มากขึ้น หากคุณยังมีปัญหาเรื่องรูปร่างไม่สมส่วน คุณสามารถซื้อได้จริง และลองดูสิ ไม่มีใครบอกว่าจะดีกว่าที่จะลองด้วยตัวเอง น้องสาวที่ยืนกรานที่จะสวมกางเกงยกก้นกระชับหน้าท้อง คุณจะพบว่ามันมีประสิทธิภาพมากในการช่วยให้คุณปรับปรุงรูปร่างของคุณ นี่คือกางเกงยกก้นที่ควบคุมหน้าท้องที่ฉันมีอยู่ พี่สาวทุกคนที่อยู่รอบตัวฉันต่างก็สวมมัน เหมือนพี่สาวบางคนที่กังวลเรื่องขอบม้วนและเนื้อแน่น คุณจะไม่เห็นมันอยู่บนนั้น มันสะดวกสบายมาก
โอ้พระเจ้า ไม่แม้แต่จะสวมชุดชั้นใน คุณบ้าหรือเปล่า ทำไมฉันไม่ใส่ชุดชั้นใน คุณเปลือยเปล่ามาก ฉันสวมกางเกงกระชับหน้าท้องและกระชับสะโพก คุณซื้อสี่ชิ้น คุณซื้อห้าชิ้น สวมชุดนี้อย่างจริงจังจะดีกว่าจริงๆ